สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโมดูลแปลงสัญญาณ Analog เป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็คือโมดูลชื่อว่า MCP4725 จุดเด่นของโมดูลนี้นะครับก็คือมีความละเอียดสูง สามารถสั่งงานได้ค่าระหว่าง 0 ถึง 4095 ระดับนะครับ การใช้งานแบบ I2C ใช้สายไฟเพียงแค่ 2 เส้น สามารถสร้างไฟออก 0 ถึง 5 โวลต์ ทำให้เราสามารถสั่งโปรแกรมให้สร้างไฟระหว่าง 0 ถึง 5 โวลต์ได้อย่างละเอียดนะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาสั่งงานให้ไฟออก 0 ถึง 5 โวลต์ โดยการเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้กับบอร์ด Arduino Uno การต่อวงจรก็ตามนี้เลยนะครับ VCC ต่อกับไฟ 5 โวลต์ กาวต่อกับกาว SDA ต่อกับขา A4 SCL ต่อกับขา A5 เมื่อต่อไฟเสร็จแล้วแล้วก็ขา out นะครับ ขา out เนี่ยเป็นสัญญาณไฟออกก็เป็นสายที่เอาไปใช้งานได้เลย เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วก็อัปโหลดโค้ดตามตัวอย่างที่อยู่ในหน้าเว็บนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะใช้ไลบรารีของตัวนี้นะครับ Adafruit MCP 4725 ก็ให้ search ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งจากในโปรแกรม Arduino IDE จากนั้นก็ก๊อปโค้ดตัวอย่างนี้ลง เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่ Serial Monitor ในตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นการสั่งให้สร้างไฟ 3 โวลต์ 2.5 โวลต์ แล้วก็ 1.7 โวลต์ โดยสั่งจากโปรแกรม ตามนี้เลยนะครับ เมื่อดูผลลัพธ์ก็จะเห็นว่า เราสามารถสร้างไฟ 3.3 โวลต์ 2.5 โวลต์ แล้วก็ 1.8 โวลต์ได้แล้วนะครับ เนื่องจากสัญญาณเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ในโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่สำหรับการปรับค่าเพื่อให้ได้ค่าที่ตรงนะครับ ก็อย่างในบอร์ดนี้ผมวัดไฟ Arduino ได้ 4.2 โวลต์ แล้วก็จะเอาไฟอ้างอิงนะครับ เป็น 4.2 โวลต์ ถ้าเพื่อนๆได้ไฟที่ไม่ตรงก็ลองปรับค่านี้นะครับ เป็นค่า 4.2 หรือว่า 4.5 ตรงนี้ก็ลองปรับกันดู ก็หวังว่าเพื่อนๆคงทำงานกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ